สวัสดีครับทุกท่านพบกับผมบอลธนเดชจากช่อง Thailand broker นะครับวันนี้ผมมานำเสนอทาวน์โฮมในทำเลสมุทรปราการที่ผมยืนอยู่เนี้ยอยู่หน้าหมู่บ้านศุภาลัยวิลล์นะครับศุภาลัยวิลล์หนามแดงนะครับเส้นนี้ก็เรียกเส้นถนนหนามแดงบางพลีที่บ้านหลังที่ผมจะมานำเสนอนี้เป็นทาวน์โฮมนะครับด้านหลังเนี่ยนะครับทาวน์โฮม3ชั้นนะครับเหมาะค้าขายมากซื้อไปทำการค้าได้เลยเพราะมันติดถนนเมนครับแล้วตอนนี้ถนนเมนเส้นหนามแดงเนี่ยตอนนี้กำลังขยายถนนเป็น4เลนไม่ให้เป็นการเสียเวลาเลยเดี๋ยวผมพาทุกท่านไปชมกันเลยดีกว่า นี่นะครับให้ท่านดูนะครับ ก่อนให้ชมนะครับนี่คือเป็นทำเลที่ติดถนนนะครับ ติดถนนหนามแดงตอนนี้ถนนหนามแดงบางพลีเนี่ย เขากำลังขยายถนนเป็น4เลนปัจจุบันตอนนี้เป็น2เลนนะครับตอนนี้เห็นไหมฮะร้านทำมาร้านค้าร้านขายเนี่ยเยอะแยะมากก็คือข้างๆก็เป็นร้านทำผมร้าน ทำผม2ร้านเลยด้วยกันนะครับ ทำไมเจ้าของถึงขายคือเจ้าของล่าสุดเนี่ยผู้เช่าเป็นเครื่องสำอางนะครับแล้วเขาก็เลิกทำไปตอนนี้เจ้าของก็อยากจะขายนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะฮะนี่ศุภาลัยวิว นะครับ เดี๋ยวไปชมกันครับ ดูด้านในกันดีกว่าทำเลโอเคแน่นอนครับตรงนี้ นะครับถ้าปล่อยจะซื้อปล่อยเช่าก็ค่าเช่าอยู่อัตราประมาณ 25,000 นะครับเดี๋ยวสนนราคาขายเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบทีหลังเดี๋ยวเข้าไปชมกันเลยนะครับ ก่อนที่จะเป็นร้านเครื่องสำอางเนี่ยเขาทำเป็นร้านนี่อยู่ครับเป็นติวเตอร์นะครับ อันนี้ก็เข้ามานะครับก็จะเป็นตอนนี้เขาต่อเติมตรงช่วงนี้เขาต่อเติมนะครับต่อเติมออกมาเต็มนะครับดูจากด้านข้างที่เขา ไม่ได้ต่อมาแต่ตรงนี้ต่อเติมมาเต็มนะครับสะดวกสบายคือเข้ามาก็มีที่จอดรถให้นะครับ ตามผมมาครับ ตัวนี้ก็จะเป็นห้องโถงหนึ่งห้อง นะครับเข้ามาก็จะเล่นระดับไล่ลงมาก็จะมีห้องน้ำหนึ่งข้างล่างนะครับตรงนี้ก็ทำเป็นห้องอเนกประสงค์ที่จริงไปทำเป็นห้องซักผ้าหรืออะไรก็ได้ นะครับเนื้อที่ค่อนข้างเยอะนะครับเนื้อที่ในโฉนดก็คือ23ตารางวานะครับตรงนี้ส่วนตรงนี้ก็คือด้านหลัง เราก็จะพาย้ายมา นะครับเดี๋ยวจะพามาดูข้างบนดีกว่า นะครับนี่คือชั้นหนึ่งไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ เราขึ้นไปชั้นสองกันเลยดีกว่า นะครับขึ้นมาชั้น2ก็จะมีห้องด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็มีห้องน้ำนะครับเดี๋ยวเราดูห้องด้านซ้ายก่อน นี่นะครับห้องด้านซ้ายมีแอร์ให้1ตัวให้ตามนี้นะครับขายตามสภาพนะครับ ด้านหลังนี่ก็จะเป็นติดตัวนี้เป็นโครงการของในหมู่บ้านศุภาลัยเหมือนกันแต่เป็นในหมู่บ้านแล้วไม่ได้สามารถทำการค้าได้เหมือนหลังนี้ พื้นจะเล่นระดับนะครับ สไตล์การเล่นระดับ มันก็จะเจอห้องน้ำนะฮะส่วนเปียกส่วนแห้ง นะครับนี่คือห้องน้ำ นะครับ เข้ามานี่ก็จะเป็นห้องโถงห้องนอนอีกหนึ่งห้องนอนนะครับ ขึ้นมาชั้น2เจอ2ห้องแล้วนะครับ2ห้องนอนตัวนี้เป็นระเบียงครับเขาติดป้ายไว้ก็คือสามารถโฆษณาได้เลย ของเราเองนะครับเราจะขึ้นป้ายโฆษณาอะไรก็ตามนั้นเลย นะครับ ทำเลค้าขายครับไม่มีห้องว่างแล้วแถวเนี้ย เต็มตลอดนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปชั้น3นะครับ ขึ้นมาชั้น3นะครับก็เป็นห้องด้านซ้ายมือของผมก็เป็นอีกหนึ่งห้องนะครับก็มีแอร์ให้นะครับ นี่นะครับก็มีระเบียง ออกไปด้านนอกได้ ศุภาลัยนี่ก็อยู่ประมาณ8ปี 8-9 ปี นะครับ ก็บันไดก็จะมีร่องรอยตามการใช้งานนะครับนี่ก็เป็นห้องน้ำชั้น3นะครับผม มีส่วนเปียกส่วนแห้งเครื่องทำน้ำร้อน นะครับ ห้องนี้ก็จะมีลาย เป็นวอลเปเปอร์นะครับห้องนี้ไม่มีระเบียงมีนิดนึง นะครับมีนิดนึงนิดหน่อย นี่ฮะทำเลดูครับ ผมยืดออกไปให้ดู นี่ครับ เห็นไหมฮะติดถนนนี่ข้างๆเป็นร้านทองครับ ที่ไหนมีร้านทองที่ไหนมีเซเว่นไม่ต้องห่วงครับการค้าดีแน่นอนไม่มีใครมาเปิดร้านทองตรงที่ไม่มีคนหรอกจริงไหมครับ นะครับทำเลดีแน่นอนครับเต็มทุกร้านไม่มีห้องไหนว่างเห็นไหมครับฝั่งนู้นฝั่งนี้ไม่มี นะฮะ ท่านใดซื้อเพื่อจะทำการค้าเองหรือจะซื้อปล่อยเช่าบอกเลยว่ายิวค่าตอบแทนอาจจะไม่ถึง 7% ที่ท่านต้องการแต่มันได้ยิวแน่นอนนะครับ เดี๋ยวลงมาก็เดี๋ยวเราไปสรุปกันเลยแล้วกัน ก็เดี๋ยวเราออกไปดูทำเลด้านนอกกันเดี๋ยวผมพาดูทำเลหน้าบ้าน เนี่ยฮะศุภาลัยวิวก็คืออยู่ในโซนศุภาลัยวิวอาจจะมีค่าส่วนกลางอยู่แล้วนะครับตรงเนี้ย นะฮะ เป็นหมู่บ้านศุภาลัยวิวหนามแดงนะครับเขาเรียกศุภาลัยวิวศรีนครินทร์นะครับ ซอยหนามแดงบางพลี22นะครับ นี่นะฮะตอนนี้อย่างที่ท่านเห็นนะครับเขากำลังขยายถนนใช่ไหมฮะ ทางด้านนู้นก็เป็นการขยายถนนมาครับ ทางเข้านี้ก็เป็นอยู่หน้าหมู่บ้านในโซนหนามแดงเนี่ยต้องบอกว่า หมู่บ้านเยอะมากนะครับ เป็นทำเลที่คนค่อนข้างอยู่หนาแน่น นะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยดีกว่านะครับ ก็เป็นอย่างไรกันบ้างครับอย่างที่ผมได้พานำชมทาวน์โฮมหลังนี้นะครับอยู่บนซอยหนามแดงนะครับหนามแดงติดถนนเมนนะครับถนนเมนก็คืออยู่หน้าหมู่บ้านศุภาลัยวิวนั่นเองนะครับก็เป็นหนึ่งในโครงการของหมู่บ้านศุภาลัยวิวเป็นขนาดเนื้อที่นะครับ23 ตารางวาสูง3ชั้นมี4ห้องนอนมีห้องน้ำทุกชั้นนะครับมีทั้งหมด3ห้องน้ำใช้ทำการค้าได้ใช้อยู่อาศัยได้2อย่างเลยทีเดียวนะครับและทำเลตรงนี้ผมบอกเลยไม่มีวันตายครับและถนนก็มีการขยายถนนจาก2เลนเดิมกลายเป็นเพิ่มอีก2เลนเป็น4เลนแล้วตึกหลังนี้มีแถมเข้ามาก็มีที่จอดรถท่านใดสนใจนะครับจะทำการค้าก็ได้อยู่อาศัยก็ดีท่านใดสนใจนะครับติดต่อผมมาได้นะครับผมทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้กับ ID Line ไว้นะครับโทรเข้ามาขอข้อมูลเพิ่มเติมนัดดูบ้านได้นะครับ สนนราคาตั้งไว้ที่6.2 ล้านเท่านั้นเองนะครับ6,200,000 บาทท่านใดสนใจนะครับติดต่อเข้ามาค่าใช้จ่ายการโอนคนละครึ่งนะครับมาดูบ้านก่อนนะครับราคานี้อาจจะคุยกันได้นิดหน่อยผมบอลธนเดชจากคลิปนี้ผมต้องขอลาไปก่อนใครกดไลค์กดแชร์ขอเฮงๆๆรวยๆนะครับคอมเมนต์ก็ได้นะครับใต้คลิปนี้ผมยินดีรับทุกคอมเมนต์นะครับสวัสดีครับ